สวนบอนสีสาวศรัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมไม้แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อ ตั้งทำไว้สองอาทิตย์แล้วค่ะ นี่ ต้นแรกก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะทุกคน พรเจ้าสัวด่างทุกใบนะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ ด่างแบบนี้ค่ะ เขาจะโตไว เพราะเขามีพื้นที่สีเขียวเยอะค่ะ เขาด่าง ถ้าสีขาวเยอะเขาก็จะไม่ค่อยงามไม่ค่อยโตค่ะ อันนี้ก็ด่าง หลอดมาก็ด่างแล้วทุกคน อันนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ พรเจ้าสัวเนาะ มี ไม่มีต้นเดียวค่ะทุกคน เหลือต้นเดียว นี่นางรากสดค่ะ นางรากสด ก็จะเป็นออกสีแดงน้ำตาลค่ะทุกคน แดงน้ำตาล อันนี้หนึ่งห้าศูนย์ นางรากสดมีสองกระถางนะคะ อันนี้มีสีเขียวด้วยแฮะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ อยู่ในกระถางหกค่ะทุกคน ต้นต่อไปจะเป็นรัตนสินค่ะ รัตนสินป้ายป้ายทุกใบเลย ป้ายงามๆทุกใบเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ ต้นนี้ ต้นต่อไป รัตนสินเหมือนกัน อันนี้ห้าศูนย์ค่ะ อันนี้ก็รัตนสิน รัตนสินห้าศูนย์เหมือนกันตัวนี้ ป้ายน้อยแต่ป้ายนะคะ อันไหนไม่ป้ายอีกคน อันนี้ก็ป้ายเหมือนกันนะ นางวิชุดาจ้า มีกระถางเดียว นางวิชุดาป้ายงามๆค่ะ มีกระถางเดียวแม่ยุบไปแล้วเจ้าตัวนี้ ต่อไปเทวกรรมลังรักด่างค่ะทุกคน ด่างทุกใบค่ะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ เบิงอันนี้ ด่างเกือบครึ่งใบเลยทุกคน เกือบฮาฟเกือบฮาฟ แต่ยังไม่ฮาฟ <laughs> แต่ยังไม่ฮาฟนะคะ เทวกรรมลังรักด่าง ด่างทุกใบค่ะ แต่ว่าด่างไม่เยอะนะคะ กัดสีออกมาแล้วงามทุกคน เจ้าตัวแม่ของเขาอะค่ะ เทวกรรมลังรักหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ โอ้ my god มีลูกค้ามาที่บ้าน ลูกค้ามาแล้วทุกคน ลูกค้าขาประจำ แล้วก็ต้นต่อไปจะเป็นไก่ทองประเสริฐค่ะ เบิ่งเลย แมน เลือกเลยล่ะ เลือกเลย อันนี้จะเป็น อันนี้อย่างหนึ่งเงินแสน เงินแสนค่ะทุกคน เงินแสนลักษณะใบจะเป็นออกทรงสวยอะทุกคน ทรงงาม ห้าศูนย์นะคะ ยังล่ะ เดี๋ยวไปต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไป อันนี้รัตนาธิเบศร์ อันนี้ความแม่ของรัตนาธิเบศร์ ใบกลมๆค่ะ ห้าศูนย์เนาะอันนี้ นี่ เดี๋ยวมานะคะทุกคน